สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะให้ฟังนะครับเสียง จักจั่นนะครับ อยู่หน้าบ้าน ตอนนี้กำลังจะมืดแล้วนะครับ จะได้ยินเสียงจักจั่นร้อง อ่าได้ยินไหมครับ อ่าธรรมชาติมากนะครับ ดูนะครับ เสียงจักจั่นร้องระงมเลยนะครับ อันนี้อยู่ หน้าบ้านนะครับ ไม่ได้อยู่ ในป่าหรือในสวนนะครับ ต้นไม้มันเยอะนะครับ เสียงจักจั่นก็พากันร้อง ใครชอบบรรยากาศ แบบนี้นะครับ ก็ ขอเชิญได้นะครับที่ วันวานรีสอร์ทนะครับ มุกดาหารนะครับ จะมาพักผ่อน ระยะสั้นนะครับ หรือจะ มาพักผ่อนระยะยาวนะครับ พร้อมกับมีทีมงานพาเที่ยวนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ช่อง บันทึกไว้ในวันวานนะครับ มานอนฟังเสียงจักจั่นนะครับ ให้ให้ชมท้องฟ้ากำลังจะมืดนะครับ ท้องฟ้าจะเป็นสีชมพูเรื่อยๆนะครับ ชมกันนะครับ กับบรรยากาศ รีสอร์ทกลางเมืองนะครับณวันวานรีสอร์ท สนใจอยากจะมาพักผ่อนอยากจะมาเที่ยวมุกดาหารนะครับ ก็ติดต่อได้ ที่ช่อง บันทึกไว้ในวันวานนะครับ อยากจะมานอนฟังเสียงแมลง นะครับ เสียงจักจั่นเสียงจิ้งหรีดนะครับ ส่วนตอนเช้าก็จะมีเสียงนกเสียงการ้อง ทั้งวันนะครับ พร้อมกับช่วงนี้จะมีผลไม้ให้ทานนะครับ เป็นมะม่วงนะครับ มะม่วงดิบ นะครับ แล้วก็จะมี ดอกคูณนะครับ สีชมพู เพิ่งจะออกนะครับหนึ่งช่อ ตรงนี้นะครับ ช่อเล็กๆ แล้วก็จะมี ดอกคูณสีขาว นะครับ เริ่มทยอยออกแล้วนะครับมันจะเป็นจะเป็นต้นถัดไปนะครับ อยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศ <coughs> นอนกลางเมือง แต่ว่าอยู่ ในสวนนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ